เอ้าสวยที่
แชมป์
เรียบร้อย
โอ้โอ้
นั่นไง อีกลูกนึง
ในบ้าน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 นั้น ในบ้านนั้นหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
โอเคโอเค
เอาไปดูไปดูไปดู
เฮ้ย ออกมาตรงนี้
ตรงนี้มากูจะกว่าหาจังหวะเจอ
โอ้โห คืออะไรอ่ะ นะเฮียหน้านี้นี่
โอ้ยกูว่าแล้ว
สวย
หลังมันมาเนี่ย
เนี่ยมาผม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 
มานี่เจอแล้ววิ่งมา
เหลือกี่ตัว
ลองลอง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มีรถมาข้างหน้ามี
เฮ้ย
หลังเรามา
รถมาข้างหน้านะสองคันสองคันมาเข้ามาแล้ว มาเข้ามาแล้ว
แล้วเปิดเลยไงประเด็นอะ
จอดปะ
ใครเปิดวะ
ถอนก่อนถอนก่อนมันมาแล้วมันมาแล้วถอนก่อนไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้าง
หินตัวหนึ่งหินเอ้ยไอ้ตรงมากูสองตัวมากูสองตัว
ล้มอีกตัวล้มอีกตัว
บนรถโดนหัวไปนัดนึง
ล้มอีกตัวแล้ว
จังหวะนี้นะครับทีมกูกำลังยิงอย่างเมามันส่วนกูนั้นกำลังจะปีนขึ้นหลังคาบ้าน
ระเบิดใครวะ
เพราะกูตก
ครับ
เยอะยังไม่โดนเลย
ตรงไหนครับเพื่อน
หลังเนี่ยขับผ่านไปแล้ว
มองไม่เห็นเลย
ถ้ามึงรอดจากกูมึงก็โดนไอ้ที่นั่นยิงอ่ะเอาดิ
นี่ไหนวะ
เฮ้ยรอดูจังหวะรอดูจังหวะ
หลังไอ้เนินเนี่ย ไอ้มาร์คกู
เรียบร้อย กูว่า
ว่าไม่นานเอ้ยหรือตรงนู้นมันยิงอีกตี้วะ
ไปดีกว่าเฮียปะ
เอ้ยเออไปดีกว่าไอ้เหี้ย
เรียบร้อยรถระเบิดรถระเบิดระเบิดข้างรถเลย
รถใครระเบิด เฮ้ยสวยพี่รถไอ้ตัวที่มันขับไปนะเอามันขับข้ามสะพานไปเหรอ
รถมัน เออ เออขับข้ามสะพานไปรถระเบิดเลยไอ้เฮีย
เออครับเลยโอ้ยเหี้ยตีนู้นมีโอ้ยขับไปสะพานอีกสะพานไป
ไม่เรา ไปกูว่าไปสะพานขวาด้วยยอมทนเจ็บวงนิดหน่อย
ปะเฮียปะเฮียวงมาวงมา
ไปเดี๋ยวไปไปไป
ผมฟังกูไปเลยว่าฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอ
ข้างหน้านัวกันใหญ่เลย เฮ้ยเฮียข้างหน้า เฮียหลุมนี้เลย กาหยิบปืนยิง ยิง
เฮ้ยระเบิดไฟไปแล้วถอยถอย
มันอยู่บนรถอยู่บนรถ อยู่บนรถ
นี่บนรถนี่บนรถ
อยากให้
ข้างในไง สวย
สวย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  จับ
สโมกได้ไหมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกลัวเฮียโดนหน่อย
มีตัวอยู่ในบ้านมีตัวอยู่ใน
ลี
เฮ้ยเฮียสโมกเฮีย
บ้านเห็นปะ ไม่
ขอรีเซ็ตเอาสโมกก่อนเฮ้ยเฮียวงมาไป
เฮ้ยวงมาแล้ว
การอกูด้วยการอกูด้วยไป
รถขึ้นมาในบ้านรถขึ้นมาในบ้าน
ได้คันหนึ่งได้คันหนึ่ง ลองรถชนดิ
บนเนินมีเนี่ยดูจากสภาพ
อ้าว อ้าวนั่นเฮีย
เฮ้ยขวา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 บนขวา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 บน
เฮียตายนะเฮียตายนะเฮียตายนะ
ชิบหาย
จอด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 
เฮ้ยเฮียอยู่บนหิน
ตามจอด กูบอกอยู่บนหินแล้ว
โอ้ สวยสวยสวย
ตาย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 
ชุบเลย
ตาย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 ยิงกูตายยิงกู
จอดได้เฮี้ยมากเลย
เฮ้ยกูได้กล่องเล่นอะไรเหี้ยแต่กูเกาะสองเองว่ะ ขอใช้กันนะ
เอางั้นให้กูครับกูเกาะสามเอาเออเอาเกาะครับเลย
เอาไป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 
โอ้ตรงนู้นยิงกันมันมาก
ครับขวากล่องมา เอ้ยตรงอันกูก็มีเกาะสามอยู่อันนึงขอหน่อยนะกะ
อ่ะ เหลือที่ครับอันเดียวมึงครับไปเลยมึงครับไปเลยมึงครับไปเลยเหลืออันเดียว
ที่ทำเกาะที่ทำเกาะอยู่ไหน เดี๋ยวเพิ่งมาตอนนี้กูขอ reset ก่อนสัตว์ โอ้เหี้ยเอาไปกูโยนทิ้งแล้ว
เฮ้ย
นั่นแหละมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วข้างหลังอะ
หมดแล้วมึงให้กูอะไรกูอะ
โยนทิ้งไว้
สวย
สวยไอ้เหี้ยนี่มันยิงกูยิง
กูก็บอกมันมีอันเดียว
นี่ไม่มีหลังหินนี่ไม่มี
เฮ้ยมันวิ่งมาตรงไอ้รถไอ้นี่ไอ้ตรงนี้ตรงวิ่งมาตรงกระจ่างอะ
ถ้าเล่นนี้ได้แชมป์ยังไงก็แชมป์
กระจ่างขวา
พอเล่นชิวๆก็จะช้าๆ
เอ้าสวยที่
แชมป์
เรียบร้อย
สุดยอด
กูไม่ทันทำเหี้ยเลยศูนย์คิวศูนย์
มือระเบิด
ศูนย์คิวศูนย์ assist ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยโดนระเบิดกูสองตัวนี่หว่า
มือระเบิดเล่นนะ
แต่ผมไม่มี
พร้อมยัง
เสียงเท้ามา มาละชิดบ้าน
ล้ม มีอีกตัว
เราผมอ้อมฝั่งนี้
หรือเปล่า เฮ้ยอีกตัวนู่นวิ่งมานู่นแล้ว
ไม่กว่า
นู่นอีกตัวอยู่นู่น ซ้ำก่อนนะนึง ซ้ำก่อน ปั๊มยาแป๊บนึง อีกตัวอยู่ฝั่งนู้นเลยเห็นตัวหนึ่งวิ่งอยู่
อ่าฮะ
มียาปะวะ เฮ้ยในหมู่บ้าน
เฮ้ย หลังเรามี
นู่น บนเนินหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเห็นผมละมันวิ่งไปนู่นแล้วผมจะละ
อยู่ไหน
มันวิ่งเข้าตลาดไปแล้ว นู่นที่ผม mark เลย
แต่ว่าไอ้ตัวหลังผมดูก่อน
แป๊บนึงมันผมได้ยินเสียงเท้าใกล้
ตัว กำลังตาม
ๆเจอแล้ว เจ็บ
ซ้ำให้ละ เก็บเลยเก็บเลยเก็บยาเลย
เดี๋ยวเพิ่มมีอีกตัวเพราะว่าไอตัวนี้มันน่า มาอีกตัว
อ่าฮะตามคุณแล้วผมตามคุณอยู่ จากไหนวะ
เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังหลังเราเข้านี่ก่อนเข้านี่ก่อน
เออผมปั๊มยาไปหนึ่งผมปั๊มยาไปหนึ่งผมปั๊มยาไปหนึ่ง ระวังนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะผมบุปั๊มยามา
อ่าฮะ
อ่ะพร้อมยัง
มาละมาอีกตัวละมาอีกตัวละ
อยู่ไหนอยู่ไหน
หน้าเรา
ไหนวะนะ
เฉียว
ไม่เห็นเลย
หน้าเราหน้าเราเลยหน้าเราเลย
หลังก็มีอ๋อนี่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 ข้างบนเนี่ยต้องเนี่ยโหมันอยู่ข้างบนแต่ก็
เชี่ยแล้ว
หลัง <laughs> เออผมก็สงสัยว่าขึ้นไปได้ไงวะ
เฮ้ยมันขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ละ ออกมาละ
มันมีคนเคาะคืนกลับมาเมื่อกี้
เอาดีเอาดีล้มแล้วหนึ่ง เนี่ยอยู่หลังบ้านตรงเนี้ย ต้องไปอยู่บ้านคุณวะตอนเนี้ยโอ้ยข้างบ้านก็มี
เอ้ยเจอแล้วประตูห้องนี้เลย
เห็นไหมเห็นแล้ว อ้าวล้มดีเสื้อเอาดี
มาอีกตัว
ตัวไหนอยู่ไหน
ใต้ตีนใต้ตีน
ใต้ตีนเราเลยใช่ปะ
อย่านะ
อือฮึ
มาอีกตัวละ
คุณเตรียมเลยคุณเตรียม
ไปชุบเพื่อน มันไปชุบเพื่อนว่ะ
ใช่เหรอ
มันเข้าหลังนั้น มันเข้าหลังนั้นไปชุบเพื่อน
มันเออเนี่ยตรงบันไดตรงบันไดมาแล้วตรงบันไดมาแล้ว
แม่งไม่มีระเบิดด้วย
ระเบิดผมใช้ไปหมดแล้วดิประเด็น เฮ้ยเพื่อนมันลุกแล้วเพื่อนลุกแล้ว โอ้ย จากบ้านข้างๆคุณก็โอ้เรียบร้อย
เฮ้ย
บันไดบ้านข้างๆก็ยิงอันนี้ก็เข้าอ๋อ
มีตัวหนึ่ง
เอาไง เอาไง
เอาไงล่ะ แต่เราไม่มีของอะไรเลยนะ
มาเถอะ
บอกก่อน
ไม่มีก็ต้องสู้อะตอนเนี้ย
นี่ไงเจอแล้วตรงนี้ตรงบ้านนี้อยู่บ้านนี้ตรงหน้าต่างเลย
โอเคโอเคเราอยู่บนเนินได้ เจอแล้วมันวิ่งออกมาแล้ว
ออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ว
อ่ะล้ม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 
โอเคสวย
ผมไป
ไม่มี
เดี๋ยวเข้าบ้านหลังนี้ก่อน ลูกเก้ามีหรือเปล่า โอเคมีสบายหน่อย
เอ้ยมาแล้ว
อยู่ไหน
หน้าผม
ใต้เนินเหรอ
วิ่งข้ามเข้ากำแพงใช่ใต้เนินเข้าบ้านไปหาคุณละ
คุณล้มเหรอ
ชิดกำแพงตรงนี้
เห็นละ
ใช่ใช่ มาอีกแล้ว
โอ้ มันเห็นแล้วไม่ทันวะ เราต้องวิ่งไปทางบ้านฝั่งนู้นอะ วิ่งอ้อมขึ้นไปไม่ก็วิ่งขึ้นเขาเนี่ยจบ
เอาไงอะ
พร้อมยังล่ะ
ไปเลยปะล่ะ
ไปดิรอแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ผมเอ้ยมีตัวข้างบนเดี๋ยวนะ นั่นอะมันยังอยู่ตรงนั้นอะเห็นป่ะคุณซูมยิงได้ป่ะเดี๋ยวนะดูก่อน
อ่าฮะโอเคเห็นแล้ว
คุณซูมยิงได้ป่ะรอจังหวะก่อนผมไม่มีคูณซูมอะไรนะ
ได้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 
เอาเลยถ้าคุณพร้อมเอาเลย สวยปล่อยเลยปล่อยมันวิ่ง วิ่งอย่างเดียวเราโอ้ย จากไหนอีกวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ยาผมหมดนะผม
ไปโน่นละ บุกเลยเข้าโกดังไอ้นี่ก่อนเนี่ย
แต่
อะไรนั่นแหละตาม
ตรงนี้ยังไม่มีคน
ใช่เข้ามีรถกระบะตรงนู้น
เฮ้ยมีหน้าเรามีหน้าคุณทิวเออ
เจอแล้วนี่ไงผมยิงไปแล้ว
มาอีกตัวมาอีกตัวข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยในบ้านผมในบ้านตัวนึง
ตรงนี้
ตรงประตูในมุมตรงมุมเอามันดี
โอ้โห ข้างหลังก็มา
เหรอ
เห็นรถปะตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว คิดว่าบนนี้โอ้ไม่ได้ละ
นอกวง
<laughs> เอ้ยยึดบ้านหลังนี้
ยังไม่มีที่เด่น
มีคนจะเข้าบ้านหลังนั้นมีคนจะเข้าบ้าน
ข้างหน้า
ใช่
ตีปะล่ะ
เอาดิตี
มาดิจอดข้างบ้านเลย เออสองตัวสองตัวได้อยู่ได้อยู่คุณทิว
ผมอ้อมทางนี้ อุ้ยอีกตัวยิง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 เลยมันใส่กระสุนยิงเร็ว ชีพหายเอ้ย
โอ้โห
ผมยิงฝั่งนี้ เออ มีตัวยิงมาหาผมอ่ะ
น็อกแล้วน็อกแล้วตัวนั้นน็อกแล้ว
อ่าฮะผมเข้าบ้านหลังนี้ก่อนนะ อุ้ย เอ้ยมีตัวนึงเนี่ยในบ้านเลยในบ้านเลยมาเอามันดิเนี่ย มาเอามันก่อน
แป๊บนึง ผมไม่มีลูกแล้ว
ชิบหาย เอาไงดีวะเนี่ย
มาละผมเปิดประตูไปละ
เนี่ยนะ
เนี่ย
โอ้เอามันดิเออ
วิ่งเข้าบ้านเข้าบ้านเลยเข้าบ้านไป
อ่าฮะ ประตูหลังปิดก่อนไหม
มาอีกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยมาอีกแล้วคุณดิวครับ
ใส่มัน
ไอ้เชี่ย
<laughs> อะไรวะน่ะ
อะไรของมันอ่ะเอ๊ะบอทเหรอ
บอดที่อะไรวะน่ะ
มึงบอทเหรอแป๊บนึงกูชุบ
ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
ก่อนชุบก่อน ไอ้เชี่ยอะไรวะน่ะ
ปิดประตูก่อน
มาอีกแล้ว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 คุณดิวแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมบอกให้ปิดประตูก่อน
แป๊บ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 
ผมไม่มีปืน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ยไม่ทัน
อุ๊ยนั่นไงผมว่าแล้ว ปิดประตูสู้มัน เออ อ่ะชุบปิดประตูหลัง
ใกล้
ลูกเขียวนะเพื่อคุณสนใจ
ๆบ้านข้าง ไหนวะ
ได้เห็นแล้วเนี่ย ไปแดกครับ ล้มละล้มละหนึ่งโดนไฟลวก เอาดิ เรียบร้อยอ้าวมีคนลาดกูด้วยแอซิดวะซ่านเหยียดแหมม เนี่ยมันยิงกันใกล้ๆแถวนี้แหละ
ยังไม่มีสโคปเล็ง
นู่นน่ะบ้านหน้านู่นน่ะ แล้วมันยิงจากไหนยิงคุณจากไหนหลังหรือหน้าวะ อ๋อนี่เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วด้านหลังเนี่ย
ไม่เห็น
หลังกำแพงผมเห็นแล้ว
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ยิงกันนัวเลย อันนี้ใครป่า
มันล้มแล้ว จบ มันต้องมาแถวๆนี้แหละ น็อกแล้วใช่ไหม ซ้ำแล้วใช่ปะ
ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
โอเค ผมคิดว่าต้องมีเอ้ยวิ่งมาละข้างหน้าตรงนี้เห็นแล้วเนี่ยสองตัวสองตัว
โอเคเพื่อนมัน
ผมโยนระเบิดให้แป๊บนึงเดี๋ยว ผมโยนระเบิดไปฮะ
ผมโยนไปละ
ผมก็โยนไปแล้ว เรียบร้อยหนึ่ง เออสวยเยี่ยม ในบ้านยังมีอีกตัวนะ
อ๋อเจอแล้ว นี่ วิ่งเข้าบ้านนี้
บ้านนี้เหรอ
ใช่ที่ผมมาครับ ตัวหนึ่ง เอาไง
ก็ต้องอยู่ดี
ใครปลา
มันนั่นไงนั่นน่ะเห็นแล้วน่ะ
ใครปลาสโมก
มันกำลังวิ่งเอารถมันกำลังวิ่งเอารถ
งั้นเราต้องเคลียร์ตัวนี้
มันขึ้นรถไปแล้วมันขึ้นรถไปแล้ว
เอ๋มาแย่งรถกู
โอ้ยโดนยิงผมโดนยิง ผมโดนยิงนี่จากไหนวะนะ
น่าจะไอตัวหลัง
ไม่ใช่ตัวหลังตัวฝั่งนู้นแหละเดี๋ยวผมโดดลงไปชุบคุณแล้วชุบอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมขึ้นไป
ผมอยู่ข้างบนชั้น2
ทีหลังมา
ผมชุบแป๊บนึง โอ้
แป๊บนึงนะครับ
โอ้ยมันโยนระเบิดลงมา
ผมไปไม่ได้แล้ว
ผมวิ่งอ้อมอยู่ โอ้ยไม่ทันละผมวิ่งอ้อมแล้ว ตรงคุณเอาให้รอด <coughs>
โอเค ตอนนี้คือ โอ้โห
เอาเรื่องหน้าหลังเอาว้าสุดยอดเว้ย เอาเรื่อง
อย่าอย่าอย่าโอ้โห
ข้างบนข้างบน หลังหินหลังหินเรียบร้อย
โอ้โห
เฮ้ยติดอันดับ3
เหี้ย
<laughs>
โอ๊ย ไม่เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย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 บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ บ้านมาร์ค โดดลงมาแล้วกำลังเหมือนจะเข้ามาบ้านเราหรือเปล่าวะ
มองไม่เห็น
อ๋อโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว ล้มแล้ว เรียบร้อย มีเพื่อนมันมาเพื่อนมา เพื่อนมาข้างบ้าน ลูกผมเหลือ 118
มีสองตัวมาอีกแล้วตัวหนึ่ง วิ่งตามกันมาแล้ว ตีสี่อันเนี้ย ครบสี่แล้วคุณฆ่ามันตายตัวหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ก็ตรงนี้ไงมันมี3 ใช่ป่ะล่ะตรงนั้นอะ
โอเค ใช่ใช่มันวิ่งมาพร้อมกันสามตัว
มีระเบิดป่ะล่ะ ถ้ามีก็เตรียมไว้เลย
ไม่มีเลย
เสียงตีน
แต่มันน่าจะไม่เข้าบ้านเนี้ยมันน่าจะวิ่งไปแล้วอะ
เสียงตีนไอ้นั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
เอาเดี๋ยวอะ
เข้าชาร์จปะในบ้านตัวหนึ่ง
ล้ม ใช่ในบ้านตัวหนึ่ง คุณอ้อมไปอีกทางเลยคุณอ้อมไปอีกทาง
ชาร์จไหมล่ะ
นู่นน่ะเห็นไหมมัน
โอเค
อุ้ยโอ้
เฮ้ย
สไนสไนสไนเข้าบ้านเข้าบ้าน
คาน มาฝั่งนี้ได้ไหม
ใช่ใช่เขาคุณเข้ามาในบ้านคุณเข้ามาในบ้าน
ฝั่งนี้
คุณเข้ามาในบ้าน โอ้หัวแตก เอาเรื่อง
คุณคานลง เอาคุณคานเข้าบ้านได้เหรอ
ใช่ผมพาเข้าบ้านแล้ว เร็วๆเสียงตีนมาแล้ว โดดเข้ามาแล้วมั้งเนี่ย
ยัง
มาแล้วโดดเข้ามาแล้ว โดดเข้ามาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
3 2 1
ผมปั๊มยาแป๊บนึง
โอ้โหเหี้ยอีกนัดเดียว
เอาเดี๋ยว <laughs> มันมาแล้วมา
มาอีกแล้วตัวหนึ่งขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ยกำลังปั๊มยาจะเสร็จแล้วเฮีย
บอกแล้วอีก มาแล้ว
จากใช่เหรอ คุณได้ยินเสียงมันมาแล้ว
ใช่ เนี่ยหน้าผม ตรงนี้บ้านเข้าบ้านไปแล้ว
ปิดประตูก่อน
ไปตีกันแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่งบักห้านะซ้ำบักค่อย โอ้โดนลัดเชี่ยชิบหาย
มาอีกตัวมาอีกตัว <chuckles> มันไม่กล้าเสี่ยง อยู่กลางถนนเกินไป
เอางี้คุณดูไว้นะผมวิ่งแป๊บเดียว
มันจะไปอะไรต่อ
ใช่
โอเค
โอ้โห หลังด้วยโอ้ตายตายตายบนเขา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 เรียบร้อยกู จากไหนวะน่ะ
ชิบหาย
อะไรวะนะ ผมหาตัวอยู่อะ เดี๋ยวนะนิ่งๆก่อน
มันขับรถมาชาร์จผม ขับรถมาชาร์จผม มันขับเข้าเมืองเข้าบ้านเรา
ใช่ รู้แล้วมันชาร์จกันเอง หนึ่งมันชาร์จกันเองผมเห็นละ
ชาร์จกันอีกชาร์จไข่วะ
สองตัว
ไอ้เหี้ยมันชาร์จไข่วะ
ตัวเดียวไงเนี่ยผมบอกอยู่มันมีตัวตรงนี้ตัวหนึ่ง
มันวิ่งไปหาคุณแล้วเห็นปะ ไอ้เหี้ยข้างหลังมา
เอาเดี๋ยว มันยิงผมอยู่อ่ะคุณ
ไม่แน่ใจว่าเป็นตี้เดียวกันหรือคนละตี้นะ
เหรอ คนละตี้คนละตี้อุ้ย
ไอตัวหนึ่งที่ยิงผมอะมันกำลังวิ่งออกไป
อุ้ยชิบหาย แม่มันมีระเบิดผมไม่มีระเบิดเลย